ท้องอืดเหรอ
แต่ว่าไปหาหมอนะถ้ามาแบบไม่มีผัวอีกสามเดือนมาที
ยังอะไรบ้าง
มายัง สวัสดีค่ะ เดรสแฟชั่นคุณพี่ เดรสแฟชั่น เดรสคละไซส์เปิดรอบที่แล้วคือปังมากจัดมาเหมามาให้ลูกค้าอีกแปดสิบลูก โอ้ว้าว ไซส์ดีนะ ไซส์ไม่เล็กจิ๋วนะ ปกติถ้าเกิดใครซื้อเดรสแฟชั่นนะคะ
โอ้โหดูดิ
จะเจอปัญหากับเรื่องแบบ
สวยมาก
ไซส์เล็กจิ๋ว เคยไหม เคยไหม เคยแน่นอน
โอ้โห
แต่รุ่นนี้บอกเลยไม่เล็กจิ๋วไซส์กำลังดีเปิดมาเป็นชิ้นเป็นอัน โอ้โห เขียวเหนียวซับมากแม
เนี่ยที่อะไรอะสว่ยอ่ะ
โอ้สวยอ่ะอะแพชโชว์ตัวนี้
เป็นเหมือนจำจำ
เป็นจำ คือจำติด น้องมีจำติด จำก็แพงแบบ มากแม่ โอ้โห คุณพระ
ขาวจั๊วะ
ต้องโชว์เธอ
โอ้
ดูดิ
คืองานอันนี้แบบสวยอะแบบ
เฮ้ยคือสวยมากอะลูกค้า
เป็นเซตอะ
มันเข้ากับฉันไหม
โอ้โห ดูดิอันไหนก็สวยหันหน้าหันหลังคือสวยปังไม่ไหว สามพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีนะคะ ใครซื้อเยอะมีส่วนลดอีก
ดูดิ ใครจะเหมาไหมมีมีแปดสิบลูกนะ
เออ มีโปรเหมา
เหมาก็ลดนะ
ลดอีก โอ้ดูดิ
โหดูดิ เอ็กซ์
คือไซส์ดี
แอล
ไซส์ไม่จิ๋วอะลูกค้า คือหายากมากๆอะ
เลยอนร้อยอะ
เลยอนเนาะ
เลยอนร้อย
โอ้โห แล้วคือป้ายห้อยนะ เดรสแฟชั่นคละไซส์นะคะ หายากมากๆ เธอเราเราไม่ได้ขายมาเท่าไหร่ละ
เออหาของมัน จะปีที่แล้ว
เออไม่มีของเลย
ดูดิ
เพิ่งเจอป้ายเปิดปุ๊บติดใจเหมา แปดสิบลูกเอามาหมดเลย
หรูหรา
สามพันห้าร้อย เท่านั้นค่ะ แล้วที่เราได้จำนวนตัวเยอะด้วยนะ กี่ตัวนะ เราเห็นแล้ว
ร้อยเท่าไหร่วะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
เนี่ย
โอ้โหสวยอ่ะดูดิ
ออกงานก็ได้ คือแบบ
เดท เดทออกงาน เดทแฟชั่น เดทใส่ไปเที่ยว ใส่ไปคาเฟ่ใส่ไปทำงานออฟฟิศได้หมด
โอ้ได้หมด สั้นยาวรวมเนาะ
เออ
เอา
คืออะไรวะ
เขาออกไปแล้วที่พี่เจนจะไปจีบอะ
อ๋อ
ป้ายห้อยทุกคนสวยมากตัวนี้
คาเฟ่ได้นะ
คาเฟ่สายคาเฟ่
คาเฟ่สายคาเฟ่เห็นไหม สวย ต้นทุนยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบสาม
เออยี่สิบต้นๆนะ คือถูกมากนะต้นทุนอะ
สาม โอ้น่ารักคือน้องน่ารักน้องจึ้งน้องตาส โอ้ยดูดีคุณพี
อืม่
คือน่ารัก
เขารู้ว่าพี่เจนจะไปจีบเขาลาออกเลยอะ
เขาชิงลาออกเลยเหรอ
โอ้งงมากเลย
อะไรวะ
มันเป็นแขนไขว้ปะเออเอออย่างนั้นแหละ ลูกค้าดูดิ กล้าโชว์ทุกตัวนะคะเป็นงานค่อนข้างดีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยอืม
งานสะอาดอะดูดิ
กล้าโชว์ทุกตัวไลฟ์สดเนี่ยไม่มีการหมกเม็ด
รวมผ้า
โอ้ยตัวนั้นก็สวยดูดิ
โอ้ย
คือวินเทจมากแม่ โอ้ยป้ายห้อย
อืมดูสิ คืองานมันสะอาดอะงานมันไม่แบบ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
ดูดิ เราไม่โบราณนะที่สำคัญงานไม่โบราณนะคะ
อืม เนี่ย
งานเป็นเดรสแฟชั่นเลยอ่ะ
โอ้ยลูกค้าถามแบบ งานยังเหลือเยอะไหมเดี๋ยวจะสั่งนะรอก่อนโอ้ยเหลือเยอะแปดสิบลูกเนี่ย
เออแม่เห็นไหม เยอะจัดไปจุกๆเลยพี่ โอ้ยดูดิน่ารักนะลูกค้า
ใครอยากขายเดทปกติเราไม่ค่อยรีวิวเนาะ
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะอุ้ยไม่มีของเลยเธอ
เออปกติเราลูกค้าบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเราขายเดทด้วยเนาะ
ว่าเรามีใช่เราจะพยายามรีวิวให้นะคะ
มีแต่ลูกค้าประจำจริงๆอ่ะที่ซื้ออยู่เนาะ โอ้ยดูดิ
ที่จะรู้ว่าเราขายเดทใช่ไหม
อืมที่จะรู้ที่จะแบบมาซื้อประจำแต่ลูกค้าใหม่ๆไม่ค่อยแบบรู้
อุ้ยดูดิพี่ดูทรงดิบอกแล้วไม่แก่ไม่โบราณ ปังคือปังขายไม่มีจกืตานะคะ
อ ม ออกงานได้เลยนะแต่เมื่อกี้ดูดิเนี่ย
โอ้ดูดิเธอ กายดูทุกตัว
เนี่ยดูดิ ใหม่จังอ่ะ
เลือกไม่ถูกเลย
อืม
จะพื้นจะดอกจะ
อืม
ส่งฟรีเด้อลูกค้าจ๋าโอ้ยน่ารักอะ
เนี่ยดูดิ
เซ็กซี่ดูคลาสไซส์ S M L X L นะคะ S M L X L บอกเลยเป็นรุ่นที่แบบ
อันนี้คือแบบ
ออกงานวะ
ภาคภูมิใจความภูมิใจของหมู่บ้าน รวมเนื้อผ้า อุ้ยน่ารักดูดิออกวินเทจมากอะ
อืม โอ้โหดูตัวนี้ดิ
อีอันนี้น่า
อ่าอาโชว์มินิมอลมาก
อีกแล้ว
ลูกค้าค่ะ เนี่ยดูดี
อืม
สายคาเฟ่
แพงแล้วเนี่ย
คาเฟ่มินิมอลนะคะ
แล้วเราก็แบบ
อุ้ยไซส์ฉันน่ะฉันว่าไซส์ฉัน
สายนี้ด้วย ใส่เธอ ก็ S M L X L นะรวมไซส์นะแบบ
ไหนฉัน ฉันดูโอ้โหผ้าโคตรดีเลย
ถ้าน้ำหนักมีน้ำหนัก
ผ้าดีมากเลยอะ
เนี่ยตัวนี้ก็สวย
เติ้ลพริมโอ้โห ผ้าดีอะ ฉันใส่ไม่ได้แน่เลยอะหน้าอก ช่วงอกอะฉันอ้วนขึ้นนิดนึง โอ้ไม่ได้ ฉันต้องใส่ เอ็ม โอ้ชอบอะพี่
เธออ้วนขึ้นละ
ผ้าคือมีน้ำหนักมากดูดิ
ลูกค้าดูด
โอ้โห
ี หัวหัวสวยๆคัดเอานะ
ต้นทุนยี่สิบนิดๆ ตอนนั้นได้ร้อยเท่าไหร่นะพี่แม่ เดทอะ เดทวันนั้นได้ร้อยเท่าไหร่นะ
เฮ้ยอันนี้สวย
สวยมากตัวนี้ออกงานเลิศเลิศ
สวยปังอะสวยปังไม่ไหว
ออกงานไปเลยเลิศเลิศ
สวยปังคือแบบปังไม่ไหวอะไม่ไม่เหมียว
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอ่ะ
ถ่ายหน้าคนขายโตยเจ้า
อือหือ
ใกล้กะอามุกถอดแมสสิ
<laughs> ไม่ใช่ฉันดิ
เหรอ
เธอดิ
ครูอุครูอุ
ดูสิ
เหมียวเอาออกหน่อย
สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
คือตัวธรรมดาก็มีเนี่ยไอเดทแบบธรรมดาก็มีนะลูกค้าแต่ตัวสวยมากๆก็คือ
ดึงออกมาหน่อย
หัวผ้าก็มี
เออ โอเค แล้วยีไรพี่ไหนพี่ลืมไปละได้กี่ตัวไม่รู้
ทำราคากันเอาลูกค้า
อุ้ยน่ารักอีกแล้วดู ยีไรหน่อยพี่ลืมละได้วันนั้นได้ร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยห้าสิบป่ะวะ ประมาณนี้ลูกค้า โอ้ดูดิดูความปัง คือไม่โบราณน่ะว่าง่ายๆว่าสั้น
เนี่ย
เออรีดนิดเดียวไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย
อุ้ยมีเดทโปโลด้วยว่ะ
โอ้ยเดรสเชิ้ตโปโล
อืม
สอบเท่าใดเจ้า สามพันห้าร้อยบาทส่งฟรีรีวิวนะคะ
สามสามพัน
ถ้ากระสอบรีวิวไม่ต้องเสียค่าส่งไม่ใช่ฉันพูดเหนือลูกค้าจะฟังรู้เรื่องไหม
ดูสิ ฟังรู้เรื่องด
เอิอ สามพันห้าเจ้า
สาม สามสิบห้าพัน
ไข่เอารีวิวก็คือส่งฟรีไปเลยแบบต้องจ่ายกะขนส่ง
โอ้ ลูกค้าฟังรู้เรื่องปะวะ
ลูกค้าเป็นคนเหนือนี่ไง สอบต่อไดเจ้า อุ้ยปากเลื่อม
โอ้โหเลื่อมทั้งตัว
มิติใหม่ของการรีวิวเนาะพี่เนาะ เราก็พูดภาษา
ใครเอานะจ๊ะสั่งมาได้เลย
หมูพูดภาษาเหนือสิหมูเป็นคนเหนือแต่กำเนิดนี่
พูดไม่เป็น พูดไม่เป็น อู้ไม่เป็นเพราะว่าพ่อกับแม่ ลักพาตัวมาอยู่กรุงเทพ
อ๋อเหรอ
เลยเข้าตัวมาด้วย
เออ
ไม่ได้หยิบผิดใช่ปะ
ขโมยมา เฮ้ยเขาขโมยมา
ทำไมมาจากไหน
ขโมยมาแบบจาก
หยิบสลับตัวฮะ
โรงพยาบาลเลยเขาบอกว่า อยากได้ลูกเด็กคนนี้ไปเป็นลูก จริงๆไม่ใช่
โห คือปัง
ไม่ใช่คนแถวนี้นะแพท
งามขนาดปีงามงาม
ซื้อมาที่ไหนอ่ะ
งามแต่งามว่า
แต่งามว่างามปะล่ำงามปะเหลือ
เอองาม งามแต่แต่
น่าน่าเป็นไงเป็นไง ได้ได้
ยังไงพูดได้นะฟังมันพูดมาไง
เออ
เฮ้ยเดโปโล จริงๆแบบ เราเป็นคน
เราเป็นคนเหนือเออเราก็ต้องโชว์ไป
ต่างชาติไง เนี่ยป้ายห้อยโอ้ย
อุ้ยอารมณ์เหมือนผ้าฝ้ายแล้วนะ
มีแบบเออมีหลายหลากหลากหลาย
ลูกค้าออกไปเลยว่ะพูดภาษาเหนือที
เนี่ยค่ะ
น่ารักอ่ะคุณพี่
อุ้ยออกงาน ก็มี
S M L X L คือปังใครขายก็ได้กำไรต้นทุนยี่สิบนิดๆ
ดูสิ โอ้โห หูลูกไม้แบบปังๆ
โอ้ยเมื่อกี้ลูกไม้สีขาวอยู่ไหนสีขาวก็ปังนะ
จุกๆไม้แน่นๆจุกๆก็คัดได้โอ้ตัวละร้อยห้าสิบเนี่ยลูกค้า
สบายจ้าบอกเลยโอ้นี่น่าใส่ไปชายทะเลเนาะตัวเนี้ยใส่บิกินี่ข้างในอุ้ยเลิศ
ใส่เดี๋ยวแบบ
มีลูกไม้อ่ะเดี๋ยวว่าลูกไม้ออกมาก่อน โอ้ยจีนส์
ฉันรู้สึกเหมือนฉัน ยืนยังเซแล้วตอนนี้
โอ้ยลูกค้า
เธอ
คือลูกค้าคือปัง
เดี๋ยวจะต้องหาบอกมาลองตรงนี้ปะเนี่ย
เอออะไรวะ
อันนี้แยกไว้
เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะกินอะไรดีวะ
คือต้องไปกินน้ำแดงคิวบอย
เพื่อ
เออน้ำแดงเฮโลบอยช่วยได้
เออ
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
หมูเป็นดีซ่านปะวะ
แพทบอกหน้าฉันเหลืองมากเลยวันนี้แพทโกหกหรือเปล่าวะ
เออหรือว่าจะหน้าเหลือง อุ้ยตัวนี้สวยปังไซส์ฉันอีกแล้ว
นี่ค่ะ
ชีฟอง ไซส์ฉันหรือเปล่า
ใครชอบจัดเลยนะใครหาเดทอยู่นะ
เผื่อใคร F ใคร F เดี๋ยวใครจะประมูประเดิมให้พี่ ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้น่ารักมากเลย
โอ้โห
โอ้น่ารักจริง
ใส่ไปไหนดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ใส่มาไลฟ์สดนี่ไงเธอ
โอ้โห
พูลวิลล่าหน้าบ้านก็ได้
เออ
สระน้ำอ่ะ
เออเดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้
เอาไหมเธอถ่าย้เดี๋ยววันหยุดเราก็ถ่ายรูปกันนะว่า
โอ
โอ้ยน่ารักโอ้ใส่ฉันเลยเนี่ย
หน้ามืดๆว่ะ ลูกค้าจ๋าดูตัวนี้ น่ารักมากเลย
โอ้โหพี่คือปัวปัง อลังการงานสร้างบอกเลย วันนั้นไลฟ์ไปลูกค้าทักมาหลังไมค์เยอะมาก
ใช่
อันนี้วิน
อืมวินเทจก็มีต้องเอาไปรีดเอาไปทำให้มันเห็นทรงนะลูกค้า
ลอฟอันนี้แบนลอฟ ถ้ารีดแล้วมันจะเห็นทรงชัดมันจะทำให้ขายง่ายมากขึ้นนะคะ
อืม
โอ้ตัวนี้ก็วินเทจเนี่ยเธอดูดิ
อืม
น่ารักมาก
อืม
วีอะไร
อะไรถือตัวนั้นน่าเด็ดจัง
ทำราคาเอาเลย
สวย
มันมีหัวนะลูกค้าด้วยตัวเนี้ย
โอ้ยน่ารักมากคือปากอ่ะ
ไม่ต่ำกว่าแบบ
พี่คือปากทั้งตัวเลยตัวเนี้ย
ใช่ขายได้หลายร้อยใช่ปะ
สองร้อยห้าสิบใครก็ซื้อนะบอกเลย
อืม
ซื้อ
ใช่มันจะมีตัวทำราคาไง
ปากหน้าปากหลังเลย
ขายเดทเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าเออตัวตัวไหนทำราคาได้เยอะได้น้อยเนาะ
เดทป้ายถูกๆก็เคยขายพี่แต่มันไม่ปังอ่ะแต่แบบพอได้ไลฟ์เปิดเทสป้ายนี้คือปังคือจึ้งคือโดนใจจริงๆเปื้อนเสียมีบ้างเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
เนี่ยปีกผีเสื้อก็มี
มีปีกค้างคาวมาด้วยอ่ะ
ปีกผีเสื้อปีกค้างคาว
ทอมมี่เธอ
เดทโปโล
โอ้โห เดทเดททอมมี่ก็มาดูดิ สามพันห้าส่งฟรีนะโหยลูกไม้อีกแล้วจ้า
เนี่ยลูกไม้ โอ้ ได้เยอะจัง
โนอยากได้ บอกเลยจัดได้จัด
หุย สีเหลืองวะ
โอ้ตัวนี้ก็สวย
เนี่ย
โอ้ยเหลืองสวยดูแขนดิปลายแขนคือน่ารักมาก
แขนแบบเก๋มาก มันเก๋ว่ะเนาะ
เออ
เออมันมีทุกแนวอะ มินิมอลมินิมอล อุ้ยเหรอ
อืม
ตกใจหมดเลย
โอ้โหดูดิดูหางดิหางเป็นปลาเลยจ้ะ
ดีเคเอ็นวาย ไป ดี เค เอ็น วาย
โอ้โห คือใครขายอะคือกำไรแน่นอนพี่ใครขายเดท
ใครตามอยู่ ดูดิ
เดทค่ะใส่โฮยกำมะหยี่โอ้ยตัวนี้น้องก็น่ารัก
อุ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ ผ้าโคตรนิ่ม
นี่แบบกำมะหยี่ซาร่าหรือเปล่าอ๋อชีอินเหรอโอ้โหชีนก็แพงเด้อ
อุ้ย เนี่ยอันนี้คือมีโชว์ตรงนี้ด้วยนะเห็นปะ
อ่าเซ็กซี่เบาๆ
เออโชว์ตรงอก อุ้ยไม่เชย
รีวิวให้ดูทั้งกระสอบ ไม่เขินไม่อายแต่อย่างใดโอ้โห
เจสสิก้าเจสสิก้าดูดิ
ดูซับใน
ลูกไม้แน่นๆลูกไม้นี่ก็แพงพี่
โอ้ยลูกค้า สวยอ่ะคือปังอ่ะปังมาก
มีหลายตัวเนาะที่ทำราคาแบบร้อยบวกสองร้อยอย่างเงี้ย
สองร้อยฉันคิดว่าสองถ้าตัวสีขาวเมื่อกี้สองร้อยห้าสิบฉันก็ซื้อ
เออ
มีกี่ตัวร้อยกว่าตัวพี่เจี๊ยบ
ร้อย
ร้อย
สามสิบร้อยสี่สิบ
ร้อยสามร้อยสี่เหรอ
อืมประมาณนั้นแหละมั้ง
เพราะว่ารอบที่แล้วนับอะต้นทุนประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่บาท
ต้นทุนยี่สิบกว่าบาทพี่จ๋าเดทต้นทุนยี่สิบกว่าบาท
อืม ใช่แล้วลูกค้าขายได้หลักร้อยแน่นอนสภาพนี้
โอ้ยถูกแล้วใช่เดทเขา ทำราคาได้อยู่แล้วว่าดูดิ
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะสามพันห้าส่งฟรีโอ้น่ารักนี่ถ้าเมื่อก่อนฉันใส่ได้นะบอกเลย
อ๋อ ดูดิ โอ้ย
แต่นี้ใช้ไซส์ฉันขยาย
คุณนายมากเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาไว้ถ่ายรูป เนี่ยมีจำติดมาโอ้จำมินิมอ
โอ้จำจำติดจำน่ารัก
ลแก ใส่ฉันเลย
จำติดมาสองตัวโอ้โหดูตัวนั้นที่อะไรถือดิ
อุ๊บ เหยียบอะไรวะเนี่ย เนี่ย
นี่คือปักว่าเอาพิมพ์ลาย
มันเป็นเหมือนแบบ
มันเป็นเหมือนแบรนด์อะผ้าแบบผ้าแพ้งอะคนที่ดูดิ
พิมพ์ลงไปอ่ะโอ ไปถ่ายรูปเนาะ
สวยอะเออ โอ้ย
อันนี้เพิ่งจะเปิดรีวิวเป็นกระสอบที่สองเองนะ
ใช่จะขายไปก็เยอะอยู่นะ
ใช่แบบ
พี่
เดี๋ยวก่อน
ดำแดง
โอ้ยดูดิผู้ดีมาก
ใจเย็นๆนะ
ผ้าทวี
ผ้าแบบดีเนาะ
เออผ้าดีอ่ะโอ้ยเอียง โอ้โหดูดิ ขายไม่อายนะ
ไซส์ไม่ไม่ไม่
เปิดเปิดกับ
ไซส์ไม่เด็กด้วยนะ
ร้านข้างๆนี่เออไซส์ไม่เด็ก เคยขาย mini dress ไซส์เล็กจิ๋วแบบ
บาง อืม อุ้ย
เล็กจิ๋วอ่ะพี่
อุ้ย สวยอันนี้มันจะเป็นแบบสายคล้อง อันนี้ไม่ใช่ไซส์เด็กนะใช้
ไม่ไม่เด็กค่ะพี่
ใช้ ไซส์ผู้ใหญ่ เนี่ย
โอ้ยปังมากดูดิ
โอ้
โอ้ยสวยว่ะ
ดูตัวนี้ดิ ไม่ใช่
กันนะกัน
โอ้โห สวยจัดตัวนี้ เออ แม่นกยูง
โอ้โห
อะไรวะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นเธอเออเออมันต้องอย่างนี้
นี่เหรอ แม่นกยูง
ลูกค้า คือปังแท้
โอ้ยลายดอกก็สวย
โอ้ยดูดอกดิ ฉันว่าฉันดอกแล้วนะยังเสื้อดอกกับฉันอีก
เนี่ย ไหนเอาอะไรมาโชว์ให้ลูกค้า
นี่ไง นี่ไง
เอออันนี้ก็ได้อะ
เอออันนี้สีดำก็สวยสีดำ
สวยหมดเลยเนี่ย
เออตัวนี้ก็
อันนี้คือสวยจริงอ่ะ
อืม
ยาย
วางเลยจ้ะ เออวางเลยเออวางทับทับกันมันจะ
ครับเหรอ
ลูกไม้ก็สวย
สวย
ขาวอ่ะขาวอ่ะ
ขาวก็สวยมากตัวนี้
เออวางเลยวางเลยอ้าวเถิบสีเทาไปหน่อยแพท
แพทเทไปทางแพทน่ะ โอ
เออ้
ยลูกค้าหัวหัวก็เลิศนะไป
เลิศนะสวยมากแม่
ปักไหมปักไหมไอ้นี่ไหม
สวยแบบผู้ดีอุ๊ยปักเลื่อมอ่ะเธอ
เอานี่แล้วกัน
ปักเลื่อมมันหนักใช่ไหม
อืมบักเกอร์มัน
มินิมอล
ไม่เข้าอันนี้มันเข้าเซตมัน
match match เพื่อ matching โอ้ยห่างน้อง ใครจะรับนะลูกค้าลูกนี้สามพันห้าเออกุยกลายแบบ
น้องดูคุยคลายจังเลย
เดินดงดอกหญ้าไม่ได้เลยนั้นนี่
เหมาะกับการไปถ่ายที่ฟลอริดา
อืม อ
เออื
ม
ใครสนใจนะคะ สามพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรีนะจ๊ะ
จึ้งจริง
ทหารแฟชั่นเหลือประมาณแบบ สองสาม ลูกอ่ะคุณพี่สั่งได้เลย ใครสนใจนะคะเดรสแฟชั่นเดรสคละไซส์นะคะ สามพันห้าร้อย บาทรีวิวส่งฟรี